มันเป็นกลมๆด้วยคือ มันเป็นพุ่ง บรรยากาศระหว่างทางเมือจ้า ไปแต่เช้าจนค่ำพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าเนาะสี่โมงแลงอะ อันนี้คือทางสายของเด้อ โอ้ my god นี่ เครื่องเฮา เราเบิ่งสภาพซุมเฮาจ้า เครื่อง มื้อนี้ก็คือได้ต้นไม้มานำเด้ทุกคนเนาะสบายดี ว้าว ต้นไม้เราอยู่ไหนอะ นี่ ซื้อต้นไม้ลงมาพร้อม ขนาดขี่รถจักรยังอยากได้หลาย <laughs> ยังอยากได้หลายอย่าง ใกล้สิฮอดแล้วคอนคอนครึ่งแล้วเนาะ กำลังฮอดบ้านเบ้าบ่อยพี่น้อง
สภาพเด้อทุกคน
คนเฮาสิมาแกะให้เบิ่งเด้อว่าเฮาได้หยังมาแหน่เนาะ ตอนนี้เฮามาฮอดเรือนแล้วเป็นเวลาห้าโมงกว่าเพราะว่านอนเช้าเมื่อย
กระแป้งป่า
อันนี้กะแป้งป้าเต็มเลาเอาให้เนาะ
โอ้ครัวซองที่รัก
ครัวซอง ครัวซอง
ช่องเท่าไหร่นะ
ไผสิจักแต่ว่า
แปดสิบบาทบ่
เฮ้ยลงมาไล่เบิ่งดูมึงเอาหยังแหน่ในร้านนั้นน่ะเบิดหกร้อยพู้น ที่กูโอนจ่ายน่ะ
บ่ได้เอาหยังข้อยเอาไปสา
เบิ่ง เบิ่งครัวซอง
อืม
ครัวซองอะแปะแล้วแม่น
ครัวซองค่ะ
ทั่วฮอดเนาะ
นี่ปิ้ง เอ้าซิมเบิ่งไหม ไม้ละสองพันกีบเดี๋ยวนี้แซ่บๆ เอาออกดู
ไปไปนั่งอยู่ผู้เอื้อกำลังมา
จ้ะ จักหน่อยก่อนให้เซาเมื่อยก่อน
จะเอาปิ้งเอาปิ้งใส่เหรอ
มันเป็นอันเนื้ออิหยังนะนี่ไม้ละสองพันเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยซิมไหม
สมัยนี้ยังมีเฉย
แซ่บอันนี้นะ
สองพันเก็บประมาณสองบาทเนาะไม่หรือสองบาท
บาทไปไป บาทไปสองบาทนั่นแหละอะ
บาท
ชิมชิม
ก็จะลอง
สองบาทห้าแค่ละ
โอ้ยเมย แต่มันนัวสมสองพันได้
อืมอืม แซ่บเลย เข้าปากก็ไม่รสมีรสชาติหรอกอืมโอเค
โอเคเนาะค่ะ
อืม
พอซื้อได้สองพันกีบหายากแล้วบ้านเฮาแต่ว่าอยู่สวรรค์น่ะมันเครื่องถึกมันพอเฮ็ดเพราะอันนี้มันสามารถไปเลือกซื้ออยู่โรงหรือว่าตลาดได้
สองพันกีบ
เจ้าเอาอันนั้น
ค่าไม้
หอยแครง
พันหนึ่งค่าพันหนึ่งบวกลบคูณหารได้อยู่
ทำนี่
หาสิบสตางค์
แทบจะบ่อยากได้ครับ
ได้อยู่พุ่นอ่ะมันถือก
อืมบ่
อันนี้นะมันถือก หมายถึงเนื้อเขาน่ะถือก แล้วเขามาหั่นเอานี่โอ้ยได้หลายเด้
แม่นคันเนื้อไปลากมาน่ะโอเคได้กำไรอยู่
<laughs> เรื่องที่เขาขายเองเขาจังวะ ป้าป้าเดี๋ยวสิย่างไปน้ำลังดอก อืมเบิ่งในหอยแครงข่อยค่ะ เขาว่าสิซื้อมาเฮ็ด
นี่เจ้าซื้ออันนี้นะ
ข่อยว่าอันนี้ร้อยซาวหนึ่งอย่ามั่ว
โตหักอยู่น้ำลาวเลย กูบอกให้โอนก็โอนบอก
มาฮอดบ้านแล้วทุกคนแล้วเฮาสิย่างไป ย่างไปบ้านสวนน่ะอมรินทร์ก่อน เคยแล้วเนาะ ก็สิเอิ้นอมรินทร์ก็คือตั้งชื่อช่องลินลินให้กัน ช่องลาวนะชื่อช่องอมรินทร์ <laughs> แล้วว่าเนาะ ก็เลยได้เอิ้นหน้าอมรินทร์เลยจ้ะ แล้วไปนำสองรอบแล้วนี่เว้ากันตั้งแต่เมื่อคืนว่าสิพากันนั่ง นั่งหลินเนาะ ปาโธ่ สวนก็กำลังสิแปลนเด้อจ้า ก็อยากเอาอ้อยออกให้มันเบิดให้เราอยู่ พยายามเมาให้อีแม่อยู่พี่น้องมันก็ ยับหน่อยลงแล้วล่ะเนาะ นี่ ตั้งแต่เราเฮ็ดอันนี้ข้อยก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อแท้ก็อยู่ใกล้ๆนะ ตะเวนตกดินเรียบร้อยตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว ห้าโมงกว่ากำลังจะหกโมง นี่ โอ้ ค่ะกิริพอถมดินแล้วก็บักสูงๆหนึ่งจ้า
มินิมอลมินิใจ
นี่ แต่เสียดายมากคำโพดแล้วมันอยากได้วิว
ทับขาเจ้าเลยจัง
เบิ่งคลองแล้วสิ
ตื่นมาเลยตื่นตั้งแต่อยู่นาเฮือนนะเว้ย
แล้วสิเลี้ยงจระเข้แล้ว นี่ตูบน้อยพี่น้อง
เขาเลี้ยงเพื่อนอะไรท่านสิขายได้
ตอนนี้ก็เจ้ามาเบิ่งแล้วเบิ่งหูเสียงเซลๆอยู่จ้ะ เข้าไฟเรียบร้อยเนาะในตูบน้อยๆนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ
เขาจมอยู่ผู้เดียวเนอะ พี่น้องเขาคือไปจมอยู่ผู้เดียวอยู่มกมกอยู่นะฮะ เออแบบนี้รับลมคมในเด้อ ไหน
จะเป็นว่าเขาเนาะขนาดอยู่ในที่ลับๆยังเห็นเลย
วยัง ก็สิได้ข่าว
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กับโพเพเวมาแต่ดีแล้วจ้า
จ้า
ระวังหัวสักลงคลองเราเด้อ
ทันแล้วก็จะเว้ากันอยู่ก็จะตุยนั่น
บอจ้า ตุ้ยฮะ
การฮอดงานแล้วมาลอยเด้อ
คอยฮู้แล้วว่าคอยเบิ่งมาตั้งแต่เว้นแล้วคอยต้องมาให้มันโหซักคอยเห็นแล้ว
ใส่บิกินี่มาลอยนะ
เออ
ไปตามหัวซักกันจังว่า
กินกำลังได้ที่เนาะ
อืม
ผู้ใดมาเหี่ยวใส่นี่คือมาคักกะดอก
กำลังได้ที่
อย่าไปหาเหยื่อใส่เด้อกันเมาลงมาดิก่อนเสียผู้ชายลงไปเสื่องอยู่ข้างนะเออ
เออ พอดีแล้วมันเป็นบอล เอาเหยื่อชุ่มแก้วลงไปในหัน
เนาะ พอดีลงไประบืดมาได้กับห้องกันมาซอยดึงเนาะ
อืมหมูเต้นยับยับก็แค่เนี้ยไปหลักเอากันอยู่ลุ่มผู้
ข้าวยังค้างน้ำยังบ่ได้ยังบ่แล้วอยู่
เพิ่นกับไพ่มันนะ
โอ
มามาไอ้ตัวหนึ่งแล้วนะบอก
สบาย้ดีเด้อพี่น้อง
อย่าสบายหากว่าบ่อยากสบาย
เออ
เขาไม่ได้เล่า
เออ ยกไหลเลยเออ
เอาไหม
ยัง
อะหยัง
บ่สบาย
บ่หากว่าบ่อยากสบายมื้อนี้เพิ่นว่าสบายอยู่เพิ่น
แต่แต่ตื่นนอนมันสบายดีอยู่เบิดมือบ่เฮ้ย
บ่เจ้าก็เจ้าไปเฮ็ดสโลแกนซ่องเจ้า เจ้า
หืม
เออ
บ่บ่เจ้าเจ้าบ่ต้องสบายดอกซ่องเจ้านะ
บ่ต้องสบายวะ
เอาสิเบิ่งให้นางอยู่ขนาดนั้นน่ะบ่
เปิดโลดแล้วให้แบบว่าบ่ต้องสบายเด้
เบิ่งเนาะแต่เขาซองเขาเปิดขึ้นมาเขาก็ยังว่าไปโลดอืม
แบบว่าอันเปิดมาแล้วก็ถ่ายเลยน่ะเด้เนาะ
อืมถ่ายเลย เปิดมาแล้วก็ถ่ายเลย
อีหลีได้เฮาบางเทื่อน่ะก็แบบ ย้านคนเบิ่งรำคาญมันสบายดูโพดแล้วข้อยน่ะบางทีก็บ่สบายเด้เจ้าเนาะ
เอา คอยบ่ได้สบายได้คอยถ่ายเลย
มัน
จนอาตีมาถ่ายให้พี่จักสบาย
บ่แต่ว่าเจ้าว่าคนเบิ่งเขาสิคิดว่าเราบ่มีมารยาทบ่จักแต่ว่า
โอ้ยเพิ่นไปใต้แม่งซ่อนจังมาเพิ่นว่า
เออ
ถ้าสมมุติในมื้อหนึ่งอะ
ซีเมนต์เจ็ดแปดโมงเลย
เราสบายไปหลายรอบนะทุกคนเนาะย้านคนเบิ่งว่าเบิ่งคลิปใดก็สบายใจเด้อสบายเด้อ
สบายดีพี่น้องบอก
เพราะฉะนั้นก็บ่สบายปานใดจ้ะ
เปิดคลิปมาแล้วไปแล้วบทบาทเขา
แหม มานั่งเด้อซุมเฮา
มันก็ฮุกเท่านั้นแหละว่าเลี้ยวไปเหลือหมูฮุกอยู่
มานั่งกินจ้า เราชวนมากินปิ้งเป็ดหักคือสิมาส่องเบิ่งหั่นล่ะพี่น้องข้อยคือสิบ่ได้กิน
เออ
เป็นหยัง
อันนี้ปะเฮาเด็ด อันนี้ถาเราปะ
เปลี่ยนยังจังสิบ่ได้กิน
มา
เออ
ปฏิไปอยู่โซนได้จังสิบ่ได้กิน
เป็นหยังที่บอกกิน
ฮะ
พระเจ้าปฏิไปอยู่คุ้มได้เขาคุดไปแต่ใกล้นี่คันอยู่กะ
บักตูน ตูนตูน
จังสิบ่ได้กิน
ข้อยสิเมื่อนอนปลาเจ้าเลย
ฮู้
โฮ้ย
ว่าคือข่อยมาจากเมื่อนี่
อย่าจะเผามือเด้อ
โอ้ยเจ้าหาอย่าเพิ่มมือ
เออ จักแล้ว จักหน่อยที่ข่อยก็ไปบ่จักแล้ว
ไปใส่
นี่
อ้าวข่อยก็เมื่อแต่ว่าเฮ้ยเนาะ
โอ้ยจังไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่กับเรานี่นะม่วนตลอดเด้อจ้า
บ่
เดี๋ยว
ข่อย
มีโศก
เฮาสิ
ก็เมื่อแต่ว่า
บ่มีเศร้า
เฮาสิเด็ดผักหอมถ่าเนาะ
ข่อยก็ยันลูกยันเต้าข่อยถ่าแต่ว่าเฮ้ยเนาะกูบื้อนี่
ลูกผู้ใดผัวก็ว่าผัวโลด
อ้
ภายใน
เออ
าว
มีไออาจ
ก็ลูกแต่ว่าเฮ้ยเนาะ
มื้อนี้ก็คือ
ผัวในไซบัตรได้มีผัวก็อายุสิบสามหนึ่ง
นั่งหลินอยู่ตุบหน้า เป็นจะได้ก็เล่าดูอันมือบุญน้ำมนต์บ่
คุณไซ
บรรณคำนะ
ปุ่นบ้านเฮ้ย
บุญบรรณคำนั้น
โมนดอ
จักม้วนบ่ม้วนจนว่าพก
ตอนมันก็มีบาดโมนบาดบ่โมนบาดใบหูฮ้อนก็ไปนอนชึ่งอยู่
สุดเพิ่นน่ะเอาไปกระเป๋านึงก็เปลี่ยนซ้ำละเปลี่ยน
ข่อยมีเพลงมาให้ชุมเจ้าเต้นแบบว่าเต้นนำกันนี่แหละเฮาอยากเต้นกับเจ้า
เออ
มันมีอยู่สามเพลง
เออ
เออจะเอามาเปิดชูกันเต้นเลยเด้อ
กันเอาเพลงแล้ว
เอา
ให้ว่างก็จะกระสิมาให้
เพิ่นมัก
เขาจะขึ้นมาเฮ็ดเต้น
โบโบ
มื้อใดว่าง
ดอก
มื้อนี้แหละมันได้
บ่อัน
มื้อนี้
มาพ้อกันแล้วมื้อนี้แหละข้อยว่า
เอามื้อนี้บ่
บ่
อืม
มื้อใดว่างอีกครับเจียวมันเจียวผักสลัดมาเฮ็ดยำสู่กินอยู่ สวรรค์
ก็ว่างตลอดเฮาหาอยู่เรือนค่ะเจ้าขึ้นมาโลด
ข้าวเนี่ยอื่นเดี๋ยวก็เอาเงินเอาข้ามเดี๋ยวก็ให้เอาแต่ผักสลัดมาให้กินมันก็เบ่งท้องแหละ
เอ้ย ก็แนวเขาให้เอากินตัวนี้เฮ้ยเนาะเออ
มื้ออื่นวันที่เท่าใดโอ้ยมื้ออื่นหาขึ้นมาโลด
วันที่สิบสี่สิบห้ามื้อนั่น
อืมมาโลด
โอ้ห้าพัดบ่อยู่
น่ะเจ้าไปไส
อย่ามาหาเว้า
หมอเออลงสวรรค์
อย่ามาหานัดหมู่เด้อตัวบ่ว่างกันคือกันกับมื้อนี้แหละ
น่ะ เห็นบ่ เออ เอาก็สิเป็นหยังเราไปกับเจ้าก็มา
อืม
ใครกลัวเจ้าสิอยู่เรือนผู้เดียวเหงาๆ
เนาะเฮ้ย
เพราะว่าคันขึ้นมาพี่เฮาว่างเบิดเพราะว่าเฮาออกจากบ้านบ่ค่อยได้มาโลด ซุมเจ้าว่างมาโลดมาหลิ้นนำเฮา
ว่างแต่ว่าบ่ได้เห็นหยังตื่นมาก็ยิงแขวอยู่
เหม็นเด้อ
เอากันแม่นแล้ว
เพิ่นรู้ตื่นมาเพิ่นได้คลิปแต่เช้าให้ตั้งตัวเอง
อย่ามาว่าวเด้อค่อย
เปิดปุ๊บขึ้นมาแล้วเห็นคลิปเพิ่นเด้งปั๊บขึ้นรถอู้ยจังแม่นว่
เฮ้ ยสมาโหดโพอย่ามา
ดีแล้วให้
า
ใส่ลายป้ายสี
เพิ่นกระตือรือร้น
แต่แต่เปิดซองมาเนี่ยตื่นเด็กลูกเสา
ค่อยเด้อ อย่ามาว่าวค่อยแล้วนอนตื่นเก้าสิบโมงผู้ปฏิมาว่าว
อุ้ยตุ้ย
คนหมันเฮ้ย
พักอันนี้ครับ
คนรู้คนหมันต้องยอมรับได้
พ่อประเดชพักอันนี้
เนาะที่จริงมาใส่นำกันได้เดะก็ได้แต่พักเสริมก่อนก็ได้
อืม
เออให้เราดูโลดให้ให้กู้เงินหน่อยเด้อ
ยอดวิวเราก็
อืมให้
จ้า
นะ
ยอดวิวเราก็ดีพร้อมเด้
ดีหั่นล่ะสวัสดีค่ะ
ธรรมดาแต่ว่าโอ้ยกูมือนี่ก็มีลูกมีผัวเนาะ
สวัสดีค่ะ
ยอดวิวน่ะหุ่มไปอยู่น้ำนางเบิดแล้วยอดวิวไผกระไดเออ
คนละสวรรค์ ข่อยแฮ่งบ่ค่อยได้ลงคลิปซ้ำ
เปิดช่องใหม่ก็หุ่มไปหานางเบิดเลยจ้ายอดวิว
ก็ดีคือการให้ไปนางพูดแหละ นางจะได้มีตัง
ทางนั่งคั่วเป็ดอยู่ค่ะ
เนาะน้ำ
โอ้ยเลยเป็น
เดี๋ยวเราสิหั่นหอมถ่าเนาะ
พักเลือด
ผักอีหลี หมกมัน
ผักบุ้งก็งามเนาะ
ของค่อยนะสิตาร์ทให้มันโป่งไหมเนี่ยเบาอาร์ตมีเมื่อเอาจากถือ
บ่เอื้อเรายังเมือในบางพี่น้อง
มันแก่แล้วตัดออกตั้งแต่
ทีแรกว่าจ้งไว้ให้เบาอาร์ตเพิ่นเบาอาร์ตเขามีเมื่อเอา
ฟังเพลงชิลๆเด้อมันจั่งเข้ากับบรรยากาศ
ตู้กระต่ายเลยพี่น้องสวัสดีนะคะ
เอาคือจั่งว่าเอาไปซ่อม
เอาไปส่งไปเขาอีสามสี่มื้อ
เอ็ม พีเอ็มพี สาม ไม่อาจบ่ได้เอามาบ่
อาร์ตี้
บ่
เมื่อแบะอาตูไปเฮ้ย
โอ้ยแต่เก่าเราคือเอาติดบ่รถว่ะ
จักเด้
เนาะ
ให้ซองผัวเมียนะเอามาเฮ้ย
เอา เอ็ม พี สาม อืมเนาะขาด เจ ซี ชมพ่อจากมิดซีรี
เฮ้ยไปใจมีคีโซน
คนสิไปไต่แมงชอน
ข่อยก็ว่าสิไปเฮ็ดหาข่อยน่ะดินมันจน
แพรก็ซอยใส่น้ำเด้อ
ช่วยบ่
ดินมันจนอยากแห้งแล้วยังบ่ได้เฮ็ด
บ่ข่อยพยานมันเวลาเขาขวแล้วมันเฮ็ดคือกระตุนเดี๋ยวมือมาอันหนานี่เลยไผสิกล้ากินมัน
โอ้ยอย่าเว้าจั่งซั้นตั้งแต่เกิดมาเราบ่เคยกินแมงอันขัวแมงซอน
บ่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 
แซ่บได้มัน
จักเทื่อ
บ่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 
มัน
เดี๋ยวเราสิลอง
บ่ได้ว่าเด้อ
มันมันมัน
แซ่บได
บ่บ่บ่เลวบ่เลว
ข่อยว่าทอดคือสิแซ่บ
มีแต่บ่บ่บ่เลว
บ่กินเด้อแมงขี้ช้อนเด้อ
บัดแล้วเด้แบกอันนั้นไปหายิงไก่ป่าแต้มๆกับนกข่อยละงึด
เออ อันไก่กับนกหรือเพิ่น
เนาะ
บัดแล้วบ่กินแมงซอน
ยิงได้นะ บ่แล้วพอ
บ่แล้วว่า
นก
บ่กิน
หนูกว่ายิงมัน
นกก็บ่กินเด้อจ้
นกก็บ่กิน
หักยิงมัน
าหนูก็บ่กินเด้อจ้า
อืม
ปกกินหักยิงมันบ่เฮ้ย
เออ
ปลามือบานคอยมือในบัดนี้ค่อยสิพาเจ้าไปยิงหนูปะ
คันซุม
ไป
หลายไปเนาะ
แซวกันละม่วนม่วนพี่น้องอยู่กับลาวบ่มีเหงาเนาะ
บัดมือไปสิพาไปยิงหนู
ผู้ใดเศร้าผู้ใดอกหักนี่เอา
จ้า
เพราะว่า
เจตุ้ยมาอยู่เป็นหมู่โลด
จ้า
โอ้ยบ่มีโศกบ่มี
หายเหงาไปเลยค่ะ
หัวสอดแจ้ง
แต่กาบาดเธอบ่โศกบ่มม้วนกับ
คันผู้ใดอกหักผู้ใดเงาเอาสั้นไปอยู่โลดแม่นว่าซอกไปเลยจ้า
หนังอิ่มซิมอยู่เด้อ
มีแนวแซ่บ
เป็นหยังเจ้าสิตดอูดเขาบ่
มึง
ทับเจล่าก็เป็นคนมันได้จักบาท
โกนมันอยู่ไส
ตดแท้ตดว่าตดตดโพดตดโพตดโคตรพ่อโคตรแม่ตด
เนาะ เขาบ่มีแบบว่าบ่อนประกวดตดบ่เนาะ
เออ
เนาะ
ตดก็ตดโพด
หยุดบ่มีบ่มองผู้ตดไหลเงินเนาะก็จะไปตดเอาเงินนี่
มีนั่นแหละช่องเจ้าน่ะเฮ็ดติแบบเฮ็ดว่าประกวดอันไผตดไผสิตดหลายกว่ากัน
เนาะ โอ้ยก็สู้สู้คนบ่ได้ดอก
คันอยากให้มันดังอะไปนางแตนเด้อ
ก็ปันตดมันสั่งในปันนั้น
โอ้ยบ่นางแป้นมันกระดังคือเก้าน้ำเขาได้ว่า
บ่มันสะนื่นแหม
เฮาได้สามมื้อก็บ่ตด
เออ
เพิ่นน่ะสั่งตดได้เพิ่นนะ
เนาะ
คนแบบเก่งเนาะ
โอ้ย
มือหนึ่งตดอยู่เก้าสิบสองเทื่อผู้เด้อ
อืม
เฮาได้สามมื้อก็บ่ตด
อืมระบบขับถ่ายดีเนาะ
เคจ้า
มาฮอดเว้าเรื่องโต๊ดเรื่องหยังกันละบ่เดี๋ยวนี้
มีแนวว้าวเลยเด้
กินน้
เด้
บ่ฮอดได้
คือสิอิ่มละ
เขา เขาบ่เว้าแล้วเรื่องเป็ดเรื่อง
ไป
นี่
ไก่นะ
ก้นมันกับตดเลย
ซิมดู มันผูกหักบ่
อืมผู้คัก
ผู้เด้อเบิ่งมือผู้
อืมจนอยากแค้นเฮ้ยเนี่ยยงนวก
ว่าใหญ่อะ
โคตรโพ
แซ่บ